ประสบการณ์ทางดนตรีของเด็กปฐมวัยควรเกิดขึ้นอย่างหลากหลายโดยปราศจากความคาดหวังและความถูกต้อง โดยมีผู้ใหญ่คอยสนับสนุนและก็ตระหนักถึงความต้องการตามพัฒนาการของเด็ก ไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ทางด้านการร้อง การฟัง การเคลื่อนไหว การเล่นและการสำรวจดนตรี ประสบการณ์เหล่านั้นจะส่งผลให้เด็กพัฒนาความเป็นตัวตนของตนเอง มีความสนุกสนานจากเพลงดนตรี แล้วก็เกิดเป็นสุนทรียภาพทางด้านดนตรี ซึ่งสุนทรียภาพจะเกิดขึ้นได้ด้วยการรับรู้ผ่านประสาทสัมผัสของเด็กเอง สุนทรียภาพสำหรับเด็กเล็กเป็นเรื่องของความสนุก ความชอบ ความสวยงามในธรรมชาติรอบตัว สีสันหรือเสียงเพลงที่เด็กชอบ และเด็กจะแสดงออกถึงสุนทรียภาพเหล่านั้นด้วยการทำกิจกรรมที่ตนเองชอบอย่างสนุกสนาน และก็ทำซ้ำๆบ่อยๆ สุนทรียภาพจะเกิดขึ้นได้ด้วยการที่ เด็กได้รับรู้ผ่านประสาทสัมผัสของเด็กเอง เมื่อเด็กได้รับรู้จากการมองเห็นภาพ รูปร่าง รูปทรง สีสัน เด็กจะเชื่อมโยงสิ่งที่เห็นสู่การขีดเขียนด้วยเส้นสี และสร้างสรรค์เป็นงานศิลปะอย่างอิสระตามจินตนาการของตนเอง รวมทั้งเมื่อเด็กได้ยินเสียงเพลง จังหวะดนตรีที่เด็กชอบและสนุก เด็กจะมีการตอบสนองในรูปแบบต่างๆ เช่น มีการเคลื่อนไหวหรือส่งเสียงอย่างสนุก ทั้งกิจกรรมศิลปะและดนตรีเนี่ยเราสามารถนำมาบูรณาการเข้าด้วยกัน เช่น ครูหรือผู้เลี้ยงดูเด็กสามารถที่จะจัดกิจกรรมขีดเขี่ยเส้นประกอบกับเสียงเพลง หรือการให้เด็กวาดภาพอารมณ์ เมื่อได้ยินเสียงจังหวะต่างๆ เป็นต้น การบูรณาการกิจกรรมดนตรีและศิลปะจะทำให้เด็กสนุกสนาน และส่งเสริมพัฒนาการทักษะการเรียนรู้ของเด็กได้มากขึ้น